รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการรากแก้วศาสนทายาท โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จัดทำโดย wat praram9 กาญจนาภิเษก ร่วมกับวัดสุวรรณมาศมงคล ในการจัดบวชสามเณรเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนาเป็นเวลา สิบหก วัน เพื่อให้เยาวชนที่มีจิตใจศรัทธาได้เข้ามาเรียนรู้ ศึกษาจริยวัตร วินัยสงฆ์ ปฏิบัติตน ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพัฒนาตนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ และเติบใหญ่เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป
นะการบวชเนี่ยคือการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์นั่นแหละโดยหลักๆการบวชนี่ไม่เหมือนกันนะการบวชสามเณรกับบวชพระเนี่ย คำว่าบวชเนี่ยเป็นภาษาไทย นะเวลาบวชพระนี่เขาใช้คำว่า อุปสมบทนะ เวลาบวชเณรเนี่ย เขาใช้คำว่าบรรพชานะ สามเณรเนี่ยโดยหลักๆก็คือสามเณรคือเหล่ากอของสมณะคำว่าสมณะในที่นี้ก็คือเป็นเหล่ากอของพระภิกษุนะซึ่งซึ่ง ซึ่งพระภิกษุเนี่ย ก็จะมีสามเณรเนี่ยเป็นเหล่ากอก็คือ ได้ เขาเรียกว่าได้ช่วยงานได้ช่วยเผยแผ่พระภิกษุก็จะได้มีหน้าที่ สั่งสอนให้สามเณรเนี่ยได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ พอถึงอายุที่สมควรบวชก็จะได้มีการบวชพระต่อไปเรียกว่าเหล่ากอของสมณะมาฝึกให้เป็นเหล่ากอของผู้ ลดละเลิกในอบายมุขต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยลดอะไรเรื่องเกมอ่ะสมมติสมมติว่าอยู่ที่บ้านเราติดเกมใช่ไหมเราติดเกมเรามาบวชมาเป็นเหล่ากอของสมณะแล้วเราก็ต้อง ต้องไม่ได้ว่าลดนะเกมนี่เราต้องต้องเลิกไปเลยต้องต้องละไปเลยในช่วงที่ระหว่างบวชเราจะไม่มีการเล่นพวกนี้แล้วเพราะว่าฝึกตนให้เป็นผู้เข้มแข็ง ให้เหมาะสมกับที่เป็นเหล่ากอของสมณะเหล่ากอของพระพุทธศาสนาต่อไป
โครงการรากแก้วศาสนทายาทได้มีน้องๆเยาวชนเข้ามาฝึกปฏิบัติในพื้นที่ห่างไกลบ้าน ณ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่วัดสุวรรณมาศมงคล ห่างไกลความวุ่นวาย โดยน้องๆจะได้ฝึกการใช้ชีวิตที่จะต้องพึ่งพาตนเอง และละเว้นจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เคยคุ้นชิน
การมาบวชของสามเณรเนี่ย หลักๆก็คือมาฝึกหัด นะฝึกหัดตนเองนะได้มาเรียนรู้ในการใช้ชีวิต แบบพึ่งพาตนเองซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเณรเข้ามาแล้วก็จะได้มาฝึกหัดตัวเอง นะได้มาสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนา นะเพื่อที่จะสำหรับบางคนเนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ฝึกหัดเนี่ยมาบวชเนี่ยหลักๆเลยก็ได้มาฝึกหัด ตัวเองให้เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านธรรมะพอสมควรนะเพื่อที่จะได้ไปเผยแผ่ต่อไปประการที่สอง นะสามเณรที่มาบวชเนี่ย ได้มาตอบแทนคุณของบิดามารดาหรือพูดง่ายคือตอบแทนคุณของพ่อแม่ นะการที่เรามีโอกาสได้มาบวชด้วยความสมัครใจนะต้องบอกว่าด้วยความสมัครใจเนี่ย คือเป็นการที่เราได้มา ตอบแทนคุณของพ่อแม่นะการบวชนี่ทำให้ พ่อแม่ได้ได้มีโอกาสได้มาเข้าวัดนะบางทีเราสังเกตได้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย โอกาสที่พ่อแม่จะมา เข้าวัดนี่น้อยเราจะสังเกตคำพูดเนี่ยซึ่งบางคนก็อาจจะตีความหมายผิดไปด้วยก็ได้ก็คือว่า เขาบอกว่าการบวชเนี่ยเหมือนการที่ลูกเนี่ย ให้แม่ให้พ่อแม่เนี่ยเขาเรียกว่าดึงจีวรขึ้นสวรรค์เนี่ยประโยคเนี้ยบางคนอาจจะตีความหมายผิดเอ้าจะดึงขึ้นได้ยังไง ความหมายที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายถึงว่าการบวชที่ว่าพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ด้วยเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่ได้เข้ามาวัดทำบุญด้วยนี่คือสาเหตุหนึ่งนะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ดึงขึ้นได้ยังไงดึงจีวรขึ้นได้ยังไงแต่หลักๆก็คือว่าการดึงในที่นี้เนี่ยความหมายให้ท่านให้ ให้ได้มองถึงประโยชน์ว่า ลูกชายบวชเณรเนี่ยลูกชายบรรพชาสามเณรเนี่ยพ่อแม่ก็จะตามมาตามมา ตามมาทำบุญทำกุศลพ่อแม่บางคนไม่เคยเข้าวัดเลย นะพอลูกบวชนี่เข้าวัดทุกวันนะนี่คืออานิสงส์ที่ที่ที่พ่อแม่จะได้รับจากการที่ลูกบวชเพราะเราก็มีโอกาสได้ทำบุญบางทีบางทีลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาเราจะไปทำบุญเราก็จะบอกว่า ไม่ว่างเอาไว้วันหลัง แต่พอลูกมาบวชปุ๊บเนี่ยไม่ว่างก็ต้องว่าง นะการว่างหรือไม่ว่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าสิ่งไหนสำคัญกว่ากัน
ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ครับและขอสวัสดี คนที่กำลังดูเทปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถามพระอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับทำไมพระถึงไม่ฉันข้าวเย็นเหรอครับ
อ้าว พระทำไมไม่ฉันข้าวเย็น
ครับ
อ๋อเขาเอาถวายร้อนๆจะไปฉันเย็นได้ยังไง
ครับ
<laughs> ก็ต้องฉันร้อนๆสิ
ครับ
<laughs> ความหมายว่าข้าวเย็นในที่นี้หมายถึงไม่ฉันหลังจากเที่ยงไปแล้วความหมาย
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ฉันเย็น <laughs> ไม่ใช่ฉันร้อน
<laughs> ครับ
<laughs> ฉันข้าวร้อนๆดีแล้วอ่า ฉันร้อนช้อนกลาง อ่าสมมติว่าฉันร้อนช้อนกลางตอนนี้มันมีเชื้อโรคแพร่ระบาด
ครับ ครับ
เราก็ต้องรู้ว่า ทำยังไงถึงจะไม่ให้
ทำอย่างนี้อย่างนี้
มันกระจายเชื้อโรคไปสู่กัน
ครับ
ส่วนพระทำไมไม่ฉันอาหารหลังจากเที่ยงไปแล้วก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าให้พระฉันเนี่ย คือตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยง
ครับ ครับ
ก็ฉันมื้อเดียวหรือสองมื้อก็ได้
ครับ
แต่ที่สำคัญคือไม่ให้ยุ่งยาก
ครับ
ท่านต้องการให้ร่างกายมันอยู่ได้
ครับผม
ไม่ใช่ฉันเพื่อให้ร่างกายมันอ้วนท้วนสมบูรณ์ให้เกิดกิเลสแต่ฉันเพื่อให้ได้มีแรงไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมให้มีเวลาในการปฏิบัติธรรมมากๆไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอาหารไปขอจากชาวบ้านหรือว่าไปบิณฑบาตพอได้มาแล้วก็ฉันฉันเสร็จจะเวลาไหนก็ได้ตั้งแต่หกโมงเช้ามาถึงเที่ยงเนี่ยเวลาไหนก็ได้ฉันไปเถอะภายในเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกจนเที่ยงวันเนี่ยให้ฉันได้เลย
ครับ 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 โอ้โห ครับ ครับ ครับ
เวลานอกนั้นให้สวดมนต์ให้นั่งสมาธิให้เดินจงกรมให้ปฏิบัติเยอะๆ
ให้ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ
อ่า
ครับ
ถ้ามิฉะนั้นแล้วเลยกังวลโอ้วันนี้จะไปฉันหูฉลามโอ้วันนี้จะไปฉันโป๊ะแตกอะไรวะโป๊ะแตกหรือว่าโป๊ะไม่แตก
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นมันก็กังวลเรื่องอาหาร
ครับ
เมื่อก่อนนี่พระ อาหาร ที่ฉันไม่เพียงพอ
ครับ
พระไปธุดงค์ในป่าเนาะพอไปธุดงค์ในป่าแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปอยู่ในป่าแห่งหนึ่งชาวบ้าน
ครับ
เขาไม่รู้นึกว่ามีพระน้อยๆพระไปบิณฑบาตกลับมาได้ข้าวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
ครับ ครับ
พระก็ไม่พอฉันพอไม่พอฉันแล้วก็ เดินจงกรมก็เหนื่อย
โอ้โห
นั่งสมาธิท้องก็ร้องจอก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 
ครับ <laughs> จักจอกจักจัก จักจัก
โอ้พรุ่งนี้จะไปฉันบิณฑบาตที่ไหนดีเนาะ
ครับ
มันไม่เหมือนอยู่ในเมืองอ่ะ
ครับอยู่ในเมืองก็มีโยมมาถวายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ อ่า ทีนี้พระก็เลย มีความกังวลเรื่องอาหาร
ครับ
อาหารสปายะอาหารไม่สบายไม่ไม่พอเหมาะพอดีท่านก็เลยแม่อยู่ไปหนึ่งเดือนสองเดือน
ครับ ครับ
วันหนึ่งมีโยมมา
ครับ
มาหาพระอุ้ยทำไมเงียบจังวัดนี่ไม่มีพระเลยไปไหนกันหมดเนี่ย
ครับ
ไปเจอเด็กวัดคนหนึ่ง
โอ้โห
อาจจะชื่อทิกเกอร์ก็ได้นะ
อ๋อ
โอ้
บังเอิญจังเลยนะครับ
บังเอิญ
<laughs>
เฮ้ยหนูหนูหนูพระไปไหนกันหมดทราบว่าพระในวัดนี้มีเยอะไม่ใช่หรือ ทิกเกอร์ก็ตอบว่าใช่แล้วพระไปไหนกันหมดแล้ว โอ้พระไปปฏิบัติธรรม
อ๋อครับ
อ่าทิกเกอร์บอกพระไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมทำยังไงอ่ะโน่นเขาขออยู่ในป่าเข้าไปลึกๆไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเดินจงกรมครับ
แล้วทำยังไงพระถึงจะออกมา ทิกเกอร์เด็กวัดก็ต้องอะไรมีลูกกลมๆอ่ะตีเขาเรียกอะไร
ก็ เอ่อระฆัง
ถูกต้องอ่าตีระฆังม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 ัง
อี อย่า
มัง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 
ครับ
มัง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 
มองไง
อ๋อทีนี้ อ๋อโยมก็รอสักพักอุ้ยพระมาแล้วองค์นั้นก็มาองค์นี้ก็มามันเป็นป่า
อืมครับ
โอ้พระองค์นั้นก็เดินมาคนละทางองค์นี้ก็มาองค์นี้ก็มาทางเหนือทางใต้มาหมด
คนละทิศคนละทาง
คนละทิศละทาง
ครับ
มาก็ไม่พูดจากันด้วย
เออเอ้ยได้เหรอครับ
อ๋อโยมแปลกใจมาก พอนั่งเรียบร้อย พระปฏิบัติธรรมท่านจะไม่ค่อยพูดมาก
ครับ ครับ
ท่านก็นั่งเรียบร้อย แล้ว
ไม่พูดมาก
อ่า แล้วอุบาสิกาก็เลยถามว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเดินมาคนละทิศคนละทางเนี่ยทะเลาะกันเหรอทำไมไม่คุยกันเลยโยมแปลกใจมาก
<laughs> ครับ
นั่งก็นั่งเรียบร้อยไม่เห็นคุยกันเลย
ครับ ทำไมเหรอครับ
พระก็บอกว่าโอ้อาตมากำลังปฏิบัติธรรม
อ๋อครับ
ไม่คุยมากไม่กินมากไม่นอนมากท่านว่าอย่างนี้นะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ในป่าลึกๆไม่มีใครมารบกวนก็สวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมก็ได้
ครับ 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 ครับ
หรือบางครั้งก็แอบงีบก็ได้
เอ้ย
ท่านว่าอย่างนี้โอ้เป็นอย่างนั้นหรือพระคุณเจ้าใช่
<laughs> ครับ
ทีนี้โยมก็ถามว่าเอ้าปฏิบัติธรรมปฏิบัติได้เฉพาะพระหรือ
โยมก็ปฏิบัติได้
อ่าถูกต้องพระคุณเจ้าก็บอกว่าโยม ปฏิบัติธรรมน่ะใครๆก็ปฏิบัติได้เอ้าถ้าอย่างนั้นพระคุณเจ้าสอนโยมหน่อยสิ
ครับ ครับ ครับ
อ่าพระคุณเจ้าก็สอนเนี่ยโยมถ้าอยากจะปฏิบัติธรรมนะหายใจเข้าก็รู้
ครับผม
อ่าว่าง่ายๆนะหายใจเข้าก็รู้
ครับ ครับ
หายใจออกก็รู้
ครับ
ถ้าถ้าโยมทำได้อย่างนี้นะ
ครับ
มันจะเกิดสมาธิก็คือสอนสมาธินั่นเอง
ครับ ปฏิบัติแบบอานาปานสติก็ได้
อ๋ออย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาอาตมาเดินมาเนี่ยอาตมาจะไปคุยกับใครแล้วอาตมาก็สำรวมสิเดินมาก็รู้เดินมาก็รู้เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาก็เดินมาอย่างนี้จะเป็นเอ้ยเพื่อนไปไหนมาโอ้เพื่อนไปไหนนะไม่ได้
ครับ อืม สำรวมเก็บมือ <laughs> ไม่ได้ไม่สำรวม
ขณะนั้นปฏิบัติธรรมก็ต้องสงบต้องสำรวม
ครับ ครับ
โอ้ อย่างนี้เลยนั่นโยมก็ทำได้สิใช่เลยโยมก็ทำได้
อ๋อ ใช่ ครับ
อาตมาถึงบอกว่าโยมก็ทำได้ใครๆก็ทำได้
ครับผม <laughs>
แต่ที่อาตมาทำอย่างนี้ก็เพราะว่าไปเรียนกับพระพุทธเจ้ามา
อ๋อ ไปเรียนกับ
อ่าไปเรียนมาแล้ว
พระอาจารย์มาอีกที
ใช่
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้เข้าป่านะไปอยู่ในป่าในเขานะ
ครับ
มันจะเงียบถ้าอยู่ในเมืองอ๋อปัจจุบันก็เลยเดี๋ยวก็กริ๊งโทรศัพท์มา ไปรอที่รอที่รอมาก็โอ
มาแล้ว
้ ยแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานแล้วก็ฮอนด้าว่าโอ้โหเสียงสนุก
เดี๋ยวก็ตายแน่ตาย
<laughs> อาจจะไม่ตายนะอาจจะตาย <laughs> โคโรนาไม่แล้วโคโรนาไม่แล้ว มันก็จะเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านโอ้เสียงอะไรโอ้อะไรยุ่งยากไปหมด
ครับ ครับผม ครับ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไปป่าไปเขาเงียบเรียกว่าเสนาสนะสปายะ
ครับ ครับผม
คือสถานที่เหมาะในการปฏิบัติธรรมเพราะมันเงียบ
<laughs>
อีกไม่นานน้องๆรากแก้วศาสนทายาทจะได้มีโอกาสเดินทางไปธุดงควัตรณวัดสุวรรณมาศมงคลอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องๆจะได้บิณฑบาตภายในกรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะเดินทางไปยังชะอำและในวันนี้น้องๆก็จะได้เดินทางไปยังธนาคารกรุงเทพสาขาสีลม โดยที่น้องๆจะต้องขึ้นไปยังชั้นแปดของอาคาร และฉันภัตตาหารเช้า ก่อนที่จะออกเดินบิณฑบาตณริมระเบียง ข้างๆของโรงอาหารนั่นเองครับ ลองไปชมภาพบรรยากาศอันน่ารื่นรมย์กันว่าจะเป็นอย่างไร
ก็ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะที่ว่าเราเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆขนาดตัวเล็กๆก็ยังสนใจในศาสนา ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้รู้ว่าศาสนาพุทธกับประเทศไทยเนี่ยมันฝังรากลึก ก็อยากจะให้ทั้งเด็กๆผู้ใหญ่หรือใครก็ตามเนี่ยที่มีความใส่ใจในพุทธศาสนามาเรียนรู้กันผมคิดว่ามันมีหลายอย่างในศาสนาที่สอนให้เรามีสมาธิมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนดี ก็คงเป็นสิ่งที่ดีครับ จริงๆแล้วโดยแบงก์กรุงเทพเนี่ยเราที่จัดงานเนี่ยเราเรียนเชิญทุกท่านนะครับเพราะที่อยู่รอบๆนี้เนี่ยสามารถมาได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่แบงก์ กิจกรรมที่เราทำเราก็ทำเพื่อสังคมจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าต้องของธนาคารเป็นเป็นคนที่ใส่ใจและอยากจะเป็นจิตอาสาจริงๆศาสนาพุทธช่วยได้ทุกอย่างครับเชิญครับ คือถ้าเกิดมีโอกาสในช่วงว่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บุตรหลานหรือว่าท่านทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าการที่ได้มาบวช
นี่ครับ
ชัดเจนไม่มีทิ้งอิเละเคขะขยะกองตามข้างถนน
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับเศษพลาสติกขวดอะไรต่างๆอันนี้ไม่มี
อือฮึ ไม่มีครับ
มีดอกไม้ สวยงามหน้าบ้านจะต้องสะอาดหมดจดนะครับจอดรถปั๊บเข้าประตูบ้านเลย
ครับ อือฮึ
ไม่มีรั้วอันนี้ชอบ อีกอันหนึ่งก็คือว่าถนนรถวิ่งวิ่ง
ครับ
มีต้นไม้ขั้นมีทางจักรยานใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็บางแห่งก็มีคูคลอง
อือฮึ
เช่นเนเธอร์แลนด์มีคูคลองต่อไปถึงเป็นบ้านเรือนของคน
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้รถวิ่งได้เร็ว
ครับ
เพราะว่าไม่มีถนนตัด
อืม
มอเตอร์ไซค์บ้าง จักรยานบ้างบ้านเรานะปิกอัพบ้างขนข้าวขนของสุนัขวิ่งออกมา
ครับ <chuckles>
แล้วก็ทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยชนเปี้ยงป้างอุบัติเหตุมาก
อือฮึ
อันนี้ก็ก็จะเป็นกระบอกเสียง หมายความว่า พระท่านมาเห็นท่านก็จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
อือฮึ ครับผม
อย่างเช่น
ไปเล่าสู่กันฟัง
เราสู่กันฟัง
ครับ
อย่างเช่นท่านพระครูนี่มาอยู่ที่นี่
อืม ครับ
มาอยู่มาอยู่ในต่างประเทศนานๆ
ครับ ครับ
พอกลับไปก็ไปสร้างวัดเทพเจติยาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วเป็นยังไงล่ะสวยไหมล่ะ
โอ้โอ้ กำลังพัฒนาอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ สวยขึ้นครับ และที่สำคัญคือผมได้
ครับ
ระเบียบไปครับ ไปจัดระเบียบอย่างที่ท่านว่าเนี่ย ขยะทิ้งขยะเป็นที่ สอง เวลาทิ้งขยะแล้วก็ต้องแยกด้วย ขยะขวด ขยะเปียก ขยะ แห้ง
ครับ
อันนี้ก็จัดระบบมีถังขยะ
ครับ
ผมกำลังทำอยู่ นี่คือได้มาจากต่างประเทศนี่แหละ
อืม
เขาทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็ไปปรับปรุงที่ประเทศไทยของเรา
ใช่ อืมอืม
ฝึกพระเณร ฝึกโยม ว่าโยมนี่ถังขยะเปียกนะ อย่าไปทิ้งสับสน นี่ขยะแห้ง ขยะขวด นี่คือได้จากที่นี่ครับ
อีกวิธีหนึ่งผมว่านะ
ครับ
ก็คือว่าอย่างเช่นที่วัดเทพ
ครับ
เราก็จัดพระพระเณรสัก สามสี่ รูป
ครับ
มาก่อนเลยมาดูงาน
อือฮึ
นะครับ ดูงานพาดูงานเลยนะ
ครับผม
ฟังบรรยาย ด
อืมู
สถานที่ต่างๆดูให้หมดเลย
อือฮึ อืม
ประมาณสักสิบวันผมว่าอยู่หมัดนะ
โอ้อยู่อยู่อยู่
<laughs> อยู่หมัดเลยหมายก็ว่าได้ฝังอะไรลงในใจ
<chuckles> อือฮึ
มากๆ เสร็จแล้วก็เอากลับไปเอาท่านเห็นหรือยังถ่ายรูป
อืม
เลคเชอร์ให้เห็นของจริงแล้ว
ครับครับ
อ่ากลับไปก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะฉะนั้นการที่เรามาต่างประเทศก็เพื่อหาประสบการณ์อยากจะให้พระของเราเนี่ยได้อบรมกันก่อนเรียกว่าพระธรรมทูตอบรมแล้วก็ถามว่าพระวัดที่เบลเยียมนี่วัดนี้ต้องการพระประเภทไหนต้องการมาเทศมาอบรมสมาธิหรือว่าต้องการมาเป็นแรงงานต้องการอะไร
ครับ
จะได้เลือกพระมาถูก
ครับ
ถ้ามาแล้ว ไม่มีงานทำอย่างนี้ท่านก็เสียโอกาส
ครับ
มาแล้วให้ได้ทำงานมาสอนสมาธิมานั่งสมาธิหรือว่ามาอบรมสมาธิอันนี้เราก็ต้อง request ไปหรือว่า
ครับ
ขอร้องไปว่าต้องการพระประเภทนี้และองค์กรนั้นก็ต้องอบรมพระ
ครับ ครับ
ให้ได้ระดับมาตรฐานแล้วก็ส่งไปตามที่เราสนับสนุนนะ
ครับ ก็นับว่าเป็นข้อคิดที่ดีมาก ก็คือว่าฝึกคนก่อนมา
ครับใช่
ฝึกคนให้ชัดเจน
อืม
แล้วก็ทางนี้ก็ ขอร้องไปว่าต้องการพระประเภทไหน คนประเภทไหน
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ ไม่เกิดการสูญเปล่านะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ เล่าสู่กันฟังสำหรับงานเผยแผ่พระธรรมทูต หรือว่างานเผยแผ่ของพระธรรมทูตในต่างแดน ซึ่งเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะลงในแผ่นดินที่ แผ่นดินแห่งใหม่ในพื้นที่ของยุโรป วันนี้อาตมาภาพทั้งสอง ได้สนทนากันพอสมควรและเวลาได้หมดลง จึงขอเจริญพร ลาศรัทธาสาธุชนทุกท่านไป ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร